สิเฮ็ดหยังต้องบอกเพิ่นตลอดป่ะจ้า
เออต้องบอกเพิ่นตัว
พ่อเจอกับตัวเองฝันเกี่ยวเพิ่นจักเที่ยบ่
เออ บอกบอกไปแปลกอยู่บอก
เพิ่นบ่นำไปหา
เพิ่นบ่นำไปหาเนี่ย เพิ่นหยังคือบ่นำไปหา
อืม
อ่า
หรือมันบ่แม่นไปตู้เพิ่นก็บ่แม่นดิ
บ่ทันได้อันนั้นเด้
สิว่าเพิ่นก็บ่แม่นเพราะว่า ปกป้องอยู่กับเจ้าของเอง
จ้ะ
สิว่าเพิ่นก็บ่แม่น
พ่อ
นี่เพิ่นบ่แม่น
ขออนุญาตเล่าความฝันใหม่นะครับ
เฮ้ย
เออเอฟ
พัก
ซี เพิ่งมาใหม่พ่อครับ
อันเลขแม่นๆนะแม่ที่พ่อไปจำศีลได้มา
งวดนึงมันออก ตัวอะไรออก
สี่สาม
ที่สาม
กับเก้าห้า
เก้าห้านี่แหละงวดนี้แหละ ผู้นึงอัน มาเขียนให้เขียนใส่นี่
อืม
อืม
เขียนสองสี่สาม
อืม
งวดที่แล้วบอกว่า
คู่คู่กันงวดบางนึงอ่ะงวดบางนึงแล้วว่านั่นน่ะ
อ๋องวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาเนี่ย แล้วกับผู้นึงฝันว่า ฝันฝันสองเที่ยวแบบนี้เรา
ครับ
อืม
ฝันว่าอะไรไปหาใหญ่ใหญ่แล้วตายแล้ว
ครับ
เขาใหญ่เอาเงินให้สามเหรียญ
ครับ
เอานี่ให้กับมือนี่กำเอาแล้วว่า
อ่า
ทำกับสามเลยละ ตีแล้วตีเถอะแล้วหัน
ครับ
หาเก้าเก้าหาคือเก้า หรือจะตีกันผู้หญิงเป็นสี่ตีสี่สามก็ได้เพราะว่ามันสามเหรียญแล้วเป็นบ่
อืม
นั่นล่ะตีได้บัด
ก็เลยที่มาของสี่สาม
อืมนั่นล่ะที่มาของมันสามกันแล้วมาออกงูกันอีก
ครับ
สอง สี่สามอันนี้
โอ้
ปาด
เลขออกกับมือเลย
สองสี่สามซื้อบ่บ่ปูว่าเอิ้นตะปูบ่บ่ไปซื้อตัวใหม่เพิ่น
เด้
โอ
อืม้
ไปซื้อตัวใหม่ยังเรียกที่เอาเอาเอาทูบจุดจุดก้อนกันนี่เลยมาฝันที่หลังกันนี่เป็นนักตัวหุ้นบ่นี่ตัวนี้เพิ่นบ่ซื้อลืม
อืม ครับ
อืม
อืม
เห็นว่ายังดีบ่ซื้อจักคน บ่ได้เลยได้ทั้งหมดก้อนแล้วได้เพิ่นยังอม งวดนี้แล้วฝันเด้อจ้อๆนี่ฝันบ่หลาย
ครับครับอ่า
อ่าอ่าก็
บ่แม่นความฝันพ่อ
งวดนี้บ่แม่นความฝัน
คือเพิ่นฝัน
พอคำเด้อ
เพิ่นฝัน
เพิ่นฝัน
เพิ่นฝันเพิ่นเล่าสู่ฟัง
ครับครับครับ
พอดีนอนอยู่นำกันเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นว่า ใหญ่เพิ่นผู้เก่านี่ล่ะ
ครับ
อืม
เอาเงินให้แต่ว่าเอาไว้ข้างๆเพิ่นอวยข้างสิเอาเงินใบสองร้อยไว้นี่สองร้อยสองร้อย
ครับ
เราก็จับเอาสองร้อยแค่นั้นล่ะ
เงินสองร้อย
ให้อีกแล้วนี่เงินสองร้อยกูให้มึงเอาเอาไปซะเมื่อนี้เพิ่นมานำมาบอกอีกแล้ว
เพิ่นให้สองร้อย
ให้สองร้อยบาทเงินผู้เก่านั่นล่ะ
ให้สองร้อย
ผู้เก่า
ใหญ่ผู้เก่าน่ะใหญ่เรา
ใหญ่ผู้เก่า
อืม
ให้สองร้อยบอกว่า
ให้สองร้อยตีเอาบาทนี่ผู้ใดสิตีแต่นี่ยังตีว่าถือนี่นี่
เพิ่นตี เพิ่นตีว่าจังไดผู้ฝันน่ะ
คันเพิ่นตีเตี้ย
จ้า
เพิ่นว่าเพิ่นตีนี่เงินสองร้อยเพิ่นก็ตีจังไงเงินสองร้อยก็ตีสอง
สองศูนย์
สี่สองศูนย์
สองสี่
เอา
ผู้หญิงเป็นสี่เด้
เอาเอา
โอ้พวกพวก
โอ้
สองเก้าละ
เงินมาให้ผู้หญิง
ผู้หญิงนี่ผู้หญิงมันจะตีได้หลายอย่างคือเราเป็นผู้เฒ่านี่เราเป็นผู้หญิงเป็นบ่
ผู้หญิงผู้เฒ่า
ครับ
ผู้หญิงเลยตีเป็นผู้เฒ่านี่ตีสองเก้าก็ได้สองสี่ก็ได้
อ๋อครับ
ครับ
อ่ะนะ
ครับครับมันตีจังซั่น
ตีผู้เฒ่าเป็นเก้านะนี่อันน้ำผู้หญิงก็เลยเอิ้นสี่ว่านี่ว่า
อืม
ให้ให้ให้ท่านผู้ชมตีเอาไปน้ำเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ อ่าให้ท่านผู้ชมเขาเจ้าตีไปเอา
ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะตีสองศูนย์
อายุแล้วเด็ก อายุผู้มาเข้าฝันผู้ใหญ่
โอ้เจ็ด สิเลยเนาะเจ็ดกว่านี่แหละ
อันนี้เขียนนี่เขียนนี่
อมนี่ ยังไม่ได้ถามแล้วเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าไปจริงๆไม่ได้ถามโตแล้ว
อ๋อพ่อตีเป็นสองสี่กับสองเก้า
สองสี่สองเก้า
สองศูนย์
แล้วก็เพิ่นเพิ่นตีให้ดินี่
ครับ
อืม
คู่เพิ่นฝันแล้วมาตีตัวที่สามคู่ที่สามสิบเอ็ดเท่านั้น
ครับ อืม
แล้วตีสิบเอ็ด
จากเงินสองร้อยเนี่ย
ฮะ
จากเงินสองร้อยนี่มีมีสามคู่เท่านั้นตีให้
สามารถตีไปได้ขนาดนั้นโอ้
ตียังไงพ่อ
เพิ่นตีให้
ผมละงงเลยทีนี้
เงินจักบาทก็พ่อ
นะ บ่
แต่ว่าสองศูนย์เพิ่นบ่ตีเห็นบ่พ่อ
ผู้ฝันผู้ฝันบ่ตี
เออ งงเลย
ผู้ฝันหมด
ผู้ฝันมันบ่ตีให้เด้บ่แม่น
เพิ่นบ่ตีให้
ตีตีมาเลยนะ
เฮาตีเองดิ
เฮาก็ต้องเอาตามเพิ่นเพราะว่า
เอาตามเขาเจ้าฝันมาดิเฮาจะไปหลีกจากเพิ่นนี่คือยังเฮาเก่งโพดแม่น
เออแมนอยู่พ่อ
แม่น
ว่า
เออ
เพราะว่าเอ้า
เพราะว่าคนฝันมา
เพิ่นฝันมาจังซั่นเด้เพิ่นก็ตีให้งวดก่อนเพิ่นก็ตีให้บ่ได้ถามเพิ่นซ้ำ
ครับ
เป๊ะเลย
เพิ่นก็ตี ห้าเก้าเก้าห้าเพิ่นก็เขียนไว้พร้อมอืม
โอ้
เพิ่นตีตามลัทธิของเพิ่นเนาะ
เพิ่นตีตามลัทธิของคนเพราะว่าเพิ่นคนมีโชคเพิ่นเอาไปเอาตาม
ครับ ครับเพิ่นเป็นคน
ตัวใดก็แน่พ่อ
คนมีโชค ฮะ
ย้ำอีกแน่แล้วตีว่าจังไหน
ไม่เกี่ยวคนนี้
ตีเราตี
จ้า
สองสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่ง
สองสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่ง
มีสามคู่เท่านั้นล่ะเลข
แกถูกมาบ่อยไหมเนี่ยพ่อ
ถูกหมดก้อนๆก็ถือเก้าศูนย์แล้วถือเนี่ยน่ะ
โอ
พ่อ
โอ้เราแจกเงินมาให้จะได้ใส่เงินน้ำ
้ จนได้แจก
ถูกจน
เล่าดีแล้ว
เงินเด้
ได้แจกเงินเลยบ่พ่อ
เออเราแจกเงินพร้อมเนี่ยน่ะ
ป
โอ้
แจกเลย
าด
จักงวดติดแล้วครับเนี่ย
เออ
สามงวดแล้วถ้าเขามาเนี่ย
สามงวดติด
โอ้ตั้งงวดเก้าศูนย์มานี่นี่นี่งวดโอ้สองงวดไหมฮะนี่งวดที่สามนี่เออลืมเออสองงวด
อันนี้งวดที่สาม บ่เป็น
อืม
สองงวดติดแล้ว
เออสองงวด
ถูกจนได้แจกเงิน
เออเราแจกเงิน
ปาโต
เราเดเงินมาให้เอาเงินอีหยังเรียกตัวว่าสันละว่า
โอ
<laughs> ก็อ้ยู่น้ำกันก็ยังโมโหเนาะ
ครับ
ถือจนได้แจกเงิน
เออเราแจกอย่างเดียวล่ะ
แจกอย่างเดียวเลย
เออเราสิถืออยู่งวดสิมาเนี่ยเฮาสิเรายังสิได้หลายคันคันคันอันเลขทูปมันมากวนเรา
แม่นบ่พ่อ
ครับ
ครับ
บาดนี้บอกว่าเย้าไปแล้วเลขทูปของผู้ใดก็ไปอย่าไปจุดว่าซั่นเอาหนีว่าซั่น
ครับ
เออ
เพราะว่าเราเนี่ยแม่นอยู่แล้วเนาะ
เออเพราะว่าเราฝันแม่นอยู่แล้วเอี้ยเรามาบอกอีกแล้วเอี้ยเรามาบอกอีก
อืม
สองสี่สองเก้า
งวดนี้
อันนี้
สองหก
สองสี่สองเก้าสองสองโอ้หนึ่งหนึ่งเท่านั้นแหละ
คือเอี้ยนี่เพิ่นเพิ่นตายไปแล้วแม่นบ่ครับเอี้ย
หนึ่งหนึ่ง
ตายแล้วมันตายแล้ว
ตายไปแล้ว คล้ายๆกับเพิ่น
งวดก้อนได้กำเอาแล้วว่าสามเหรียญนั่น
ครับ
เงินให้สามเหรียญนั่นกำเอาเอากับมือเอี้ยงวดนี้มันแข้งคางเอาเงินใบใบร้อยนี่สองใบนี่ว่างไว้คาง
สองใบมาให้
ครับ
เออเอาซะได้เงินนะว่าซั่นเนี่ยกูให้มึงสองร้อยนี่
เอี้ยผู้เก่า
ถือบาทใดแจกเงินบาทนั่นบ่
ใหญ่ผู้เก่าผู้เก่านั่นละ
ผู้เข้าที่ตัวในตัวเข้านะ
ว่า ถือแค่ใดเขาแจกเงินเลยบ่
เฮ้ยเราได้มาแจกฮอดพระปะมือนั้นเราแจกฮอดพระ
โอ้
โอ้ได้แจกฮอดพระบาด
แจกวัดพระ
แจกฮอดพระ
นี่บ่แม่นธรรมดา
เออธรรมดาแล้วแจกฮอดพระ
หลายเนาะ เอาเป็น
โอ้
อันนี้เฮาสิว่าเลขผีบอก
แนวทาง
มัน
ก็ได้เด้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ก็ซ้ำปูอยู่
มันมันติด
ถือจน
ครับ
หั่นล่ะบอก
ได้แจกเงิน
ปู่
เออปู
ว่าสั่นป้า
ติดตัวเก้า
ปูคน
บ่สะอ่อน
นี่ติดตัวเก้าคือมี
โอ้เป็น
พ่อเพิ่นมักตัวใดครับ
คือมีสี่
ฮะ
เพิ่นมักตัวใดครับ
เพิ่
คือ
โตเพิ่นมัก
นมักนี่
มีสี่ติดเก้า
ครับ
มักติดเก้าเด้
เก้าสองเก้าเก้าสองนะ
มักติดเก้าเก้านี่มันหนีนี่เลขมันสิมาอยู่เก้า
แต่เรามีเก้าเก้า
เข้าบ่หนีแม่นบ่ครับ
บ่หนีเก้า
นี้ก็เรียกตัวเก้ามันมาก
เจ้าสิมาอีกบ่พ่อ
โอ้นี่ได้คุณพ่อเราเฮ็ดนี่เก่ามันบ่หนีว่าซั่น
ถ้า
เก้า
เพิ่นว่า
เก้าบ่นี้ แต่มันติดกันกันเก้าบ่นี้กับสี่ที่ก็สิมามันก็สิมาสองสี่ของเจ้าทุกวัน
คันสี่มาเป็นสองสี่แม่น
ซีนี่
แม่นครับ
บ่ครับ
เก้ากับมาซีกับมานี่ซีนี่ซีนี่มันใจกว่าเก้ามันเอาไว้ว่าเป็นซีนี่มันใจกว่าเก้างวด
สี่สี่นี่มั่นใจกว่าเก่าแม่นบ่ครับงวดนี้
อ่ามันมันใจกว่าเก้า
กันพูด
สองสี่ป่ะพ่อ
เก้านี่มันมันใจปานใด
แม่นกันพูดถึงว่ากันได้ไปพวกเก้า
เออ กันพูดถึงนี่นี่
เอาทั้งสองสี่สองเก้านะครับ
แม่น
เออ
สองสี่สองเก้า
แม่นนี่ผมขึ้นอยู่นี่มากันแม่นแม่น
เพราะว่าซีนี่มาเต็มเต็มงวดนี่
ตัวที่เบ็ดนี่
ครับผม
เออแม่นแม่นขายให้ตัวเดียวก็สิซื้อมันเอาไปซี
ตัวที่เบ็ดนี่
ว่า
เนี่ยอ่าซื้อเลย
เล่น
สี่เนี่ย
เออออกมาเป้รถเนี่ย
เล่นตัวเท่าใด
โอ
เล่น
พ่อ้
ตัวละแสนปะ
มาขายให้รถตัวละเท่าไรก็สิซื้อเอาเนี่ย
ตัว ครับพ่อ
ตัวละแสนบ่
ซีเนี่ย
งวดนี้ตัวละแสนปะ
ตัวเดียวนี่เนี่ย
ตัวละแสนเลยบ่
เอาตัวเดียวเลยบ่พ่อ
เออตัวเดียวแสนก็เอา
ว้า
อ่า
บ่ธรรมดา
นี่เลย
ธรรมดาเด้
โอ
อ
เขียนไว้แน่
้
พ่อพ่อเราบอกว่าเดี๋ยวเรามัก
เพราะว่าเลข
กันกันกัน
สี่แห้งวิ่ง
สี่ตัว
ซีมัน
สี่เลย
ละแสน
มาอยู่แล้ว
สี่ตัวละแสน
สี่ตัวละแสน
ตัวละแสนรถซี
โอ
กันละที
ตั้วเดียวเลยละซีนี่
สี่ตัวละแสนเลยบ่พ่อ
กันละทีสิบเอ็ดนี่
เอามาเอาใส่รถซีนี่
ถ้าถ้าตายสี่สิบเอ็ดมันศูนย์ศูนย์มันกลาย
เออ
เอาเป็นเด็กวิ่งบ่พ่อวิ่งสี่เลยบ่
เป็นหนึ่งเลยนี่ศูนย์หนึ่ง แม่น
อันนั้นเป็นเรื่องคันตัวเดียวก็วิ่งแล้วตัวเดียวเออวิ่งแล้ว
วิ่งหลุดเนาะ วิ่งสี่ตัวละ
เออ
วิ่งสี่ตัวเดียวตัวละแสนเนี่ย
แสน
อืม
อืม
วิ่งวิ่งซีนี่
เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ซีหนึ่งซีสอง นี่ฮอดเท่านั้นออกเป้เลยเนี่ย
เอาพี่น้อง เอฟซี
สิมักสี่สามคือเก่าบ่
ก็ฟังไว้นำเด้อครับคุณพ่อเรามัก
ข้ามไปสั่น
อ่า
ซี
บ่มักกันบ่
เออ
บ่มักสี่สามมันออกแล้วเห็นบ่
มันก็เขียนของเราเรื่อยๆเราตีตีไว้
เออ
ข้ามไปเออ
เอาซีตัวเดียวแม่นบ่พ่อ
สี่สี่ไปสี่ห้าไปซั่นตัว
ครับ
เออ
กับเป็นสองนี่กับกับศูนย์นี่มันก็เป็นสิบเอ็ดได้
เพราะว่า เอาเอาสี่เป็นหลักเอาเนี่ย
ก็ศูนย์
เป็นสิบเอ็ดก็ได้เห็นบ่พ่อ
แม่เป็นสิบเอ็ดก็ได้
เอาสี่เอ็ดเขาเจ้าก็ตีให้แล้วเด้
ก็แต่ตีสิบเอ็ดได้
ครับสิบเอ็ดเพิ่นตีมาให้มาแล้ว
สองเก้า สองเก้าสองสี่เขาเจ้าตีให้แล้วสี่เอ็ดเขายังนำมาอีก
โอ้สุดยอดสุดยอดคลิปเฮา
เออ
เห็นบ่
งวดนี้
ถามว่าเป็นศูนย์ถามว่าเป็นศูนย์
ผู้เขาเจ้าฝันเด้อ
คักเลย
เป็นสิบเอ็ดนี่
ผู้เขาเจ้าฝันเด้อ
นี่
ครับผม
กันกันตามแนวแนวแนวฟัง
ผู้เขาเจ้าฝันนี่เขาเจ้า
ไม่ไม่ใช่
ของเราแปล
ตีให้เลย
ของพ่อเนาะ
ออกมาเนี่ย
ครับ
ของของเขา
ของเขา
นิ้วกระดาษแผ่นใหญ่เอาให้พ่อ
แต่ถูกมาแล้วในสองงวด
ถูกมาแล้วเราถูกมาสองงวดแล้วเด้อ
อืมเดี๋ยว
พ่อพ่อบังดูแมนแมนสั้นบ่ครับ
โอ้
พ่อเรียนตัวละจักบาท
ไหนมาโชว์หน่อยดิว่ามาโชว์ดู
เออให้ให้พ่อเราโชว์ให้เบิ่งบาด
ตัวละแสนก็เอาติพ่อ
ตัวละแสนมาแล้วนี่โอ้
โอ้
ว่า
พ่อสิเอาตัวละแสนเลย มันจังได้หลายบ่พ่อ
แต่ว่า แต่ไม่ใช่
พ่อเอามาโชว์หน่อยดูพ่อ
ถูกต้องว่าพ่อโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่บาดเนี่ย
เออ
หันหันทางสี่พ่อ
พ่อเอาเอาตรงเลย
เดี๋ยวเด้อ
หันทางสี่พ่อ
พ่อ เอาเอาลงนิดนึงพ่อเออ
เอาลงนิดหนึ่งเออเออ
เออ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องสิหามุมเอาบาดเนี่ย
อืม
แต่ไม่ใช่ของพ่ออันนี้
บอกคนอื่น
ของคนอื่นจังหมานเนาะพ่อเนาะ
ผู้เขาเจ้าเคยถือ
เออเขาเจ้าเคยถือ
แต่ก็จะมาฟัง
เจ้าเคยถือ
เขาเจ้า
อย่ามาแปลต้องกัน
เขาเจ้าโศกเด้เอาโศกน้ำเขาเจ้ามันออกไป
เอาโชคน้ำเพิ่นผู้เพิ่นฝันแม่นเนาะพ่อเนาะ
ผู้เพิ่นฝันแม่น บ่เพิ่นเว้าบ่อยากเว้าไปหลายดอกมันหลายหลายงวดแล้ว
เออ
ถ้าเพิ่นได้บ่เว้าไปหลายเอาซ้ำนี่
ไม่ใช่ไปสิบงวดแล้วพ่อ
พูดแล้ว
บ่บ่ถึงบ่ถึง
มองไปถึง
คักคักคัก
สำหรับพ่อมัก
มางวดที่แล้วเบิ่งได้เนาะ
พ่อมักสองซี
อืม
แตกซะแตกไส้
อืมพ่อจับไว้นิ่งๆให้จักหน้อยนะครับครับ
แม่นจนเข้าโรงพยาบาลเลยบอกพ่อ
เออโรงพยาบาล
นอนจักมือนอนจักมือ
นั่นมื้อนึง
เออ
แม่นไปขอโรงพยาบาลดิ
อืม
อืม
ลองมึงตัว
โอ้
มานี่พ่อมักน้ำเพิ่นตัวใดที่มักที่สุดครับอยู่เนี่ย
มักซีเองวะ
มักสี่กับสองสี่ส่วนตัวเนาะ
สองสี่ที่สอง
โอ
มัก้
วิ่งสี่ตัวละแสน
เออ
วิ่งสี่ตัวละแสน
วิ่งสี่ตัวละแสน โอ้กัก
อ้าวบ่
ข้า
กักกัก
ธรรมดาครับ
เจ้าไปเฮ็ดกันหอให้ปูข้าเจ้าก็ถือคือกันอยู่หั่นละมือเดียวกันนั่นละ
บ้า โอ้
เออ
เดี๋ยวเฮ็ดนี่เพิ่นให้ดอก
เงินเหรียญหาว่างอยู่ข้าเจ้าเอาขึ้นมา มันมีหมายเลขอยู่พศมัน
อ่า
ข้าเจ้าก็ถืออีกขนาดก็ได้
โอ้
วันนี้เฮ็ดตัวเพิ่นได้เข้าถือดอกนี่
ปู
เนี่ยคันเฮ็ดตัวมันก็สิซื้อแล้ว
แม่นครับพ่อ
โอ้แม่นอีหลีอะเนาะ
เอา
ครับ ถ่ายคลิปครับท่านผู้ชมครับคือตัวเลขแนวทางความฝันของแม่จำศีลครับบ้านนายมครับถ่ายทอดโดยพ่อคำนะครับ เพิ่นถึกมาแล้วสองงวดติดครับงวดนี้เพิ่นฝัน ว่าพี่สาวที่ตายไปแล้วเงินมาให้สองร้อยบาทครับแต่ว่าเพิ่นตีออกมาให้เป็นสองสี่สองเก้าสองหกแล้วก็หนึ่งหนึ่งครับ งวดนี้ พ่อคำมักซีแห้งครับมักซีตัวเดียว คันเขาขายให้วิ่งตัวละแสนเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเอาจังไดพี่น้องกลับไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ สำหรับคลิปนี้พศก็ขออนุญาตลงเวทีตรงนี้เลยเด้อครับให้พี่น้องโชคดีกันสุขสุขคนครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ